ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราได้ไปทำบุญไหว้พระปิดทองนะคะ ที่วัดหนองบัวนะคะ จังหวัดเมืองกาญ เราก็ได้ซื้อดอกไม้แล้วก็ ขึ้นไปไหว้สักการะพระนะคะ วันนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะมากเลยนะคะ ที่วัดหนองบัว เราเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเพื่อใครแวะมาจะได้ทำบุญด้วยกันนะคะ
นะครับก็นับว่าเป็นเกียรติประวัติที่ลูกหลานได้
การได้ทำบุญแล้วสบายใจที่สุดในโลกเลยค่ะ คนถ่ายรูปมาเยอะมากเลย
มานะครับ ท่านใบบุญบารมีว่าโอ้ท่านมีทั้งคุณงามความดีเรามี
ที่วัด เขาจัดสถานที่ดีมากเลยค่ะสวยงามมาก
คนเห็น
อยากให้ทุกคนถ้าเดินทางผ่านมาตรงเมืองกาญจนบุรี
ความดีทางคณะสงฆ์จึง ได้ขอบคุณครับ
ได้แวะสักการะไหว้พระกันนะคะ
วันนี้สวัสดีครับ
ทำบุญหยอดตังเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
แก่ไหม
ไม่จำเป็นต้องหยอดเยอะ บาท2บาทเราก็หยอดได้นะคะ
เออ
บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ
เนี่ยพวกนี้ได้ฟัง
1 ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วนะคะ คนก็ทยอยกันมาไหว้พระปิดทองกันนะคะ
นะ
เยอะมากค่ะ
นี่แหละทุ่มหนึ่ง
ทางวัดเขาจัดงานดีมากเลยนะคะ
มัน นั้นเรื่อง
จัดงานได้สวยมาก
ได้
ดอกไม้
เอาแป๊บเดียว
ก็สวยนะคะ ทางขึ้นบันได จัดผ้าผูกผ้าดอกไม้
แลกตังก็ที่ผู้ใหญ่อยู่ตรงทางที่ทำสุขนะ
อะไรแบบนี้ค่ะ คนนะคะ เจ้าหน้าที่วัดก็บริการพูดจาดีมากถามอะไรเขาก็
ก็ไป แลกเปลี่ยนกันในช่วงเนาะ
ตอบดีมากเลยนะคะ
ตอนนี้ยังมีเวลาที่จะรำก็รำได้เลยนะมีโอกาส
มีให้แลกตังค์ด้วยนะคะแลกเหรียญ
ฉะนั้นเวลา เนาะ
ที่วัดเขาก็ ไม่ได้เน้นอะไรนะคะ มีบาท2บาทก็หยอดได้นะคะ ได้ทำบุญแล้วสบายใจนะคะ อันนี้เราก็ปิดทองนะคะ แล้วก็หยอดเหรียญเสี่ยงเซียมซีนะคะ
สีริส นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
ได้เลขที่ 13 ส่วนแฟนเราได้เลขที่
วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
22 นะคะ
เชิญเสี่ยงเซียมซ
สักการะไหว้พระเสร็จีแล้ว แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะ ต้อนรับ สิ้นเดือนสิ้นปีนะคะ ปีหน้าก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ